จะเปิดนะเฮาแหละ
สบายดีทุกคน
สบายดีเด้อเนาะ สบายดีตอนเช้าพี่น้อง
สบายดี
สิมาจักมื้อบ่าวสุข
เอ้า
มาจักเดือนหนึ่งก็ได้
โอ้ย
นั่นเห็นบ่
สิต้มเป็ดสู่กินบ่ ต้มเป็ด
มันเปลืองข้าวเปลืองน้ำ เพิ่นกิน เพราะฉะนั้นเฮ็ดเวียก หด
พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามา
ว่าไปเจ้าค่ะ
น่ะบ่าวน้อยน่ะมาหดสวนจังซี่เด้ เราอยากหดสวนค่ะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสิทำคะแนนก่อนพี่น้อง
ทำคะแนน
ใช้สวนผักเจ้า
เรากับลูกสาวไฮ่สาวนาคือกันนะจ๊ะ เราทำเป็นจ้า
เฮาสิฝากบอกไว้ก่อนเลยนะ บ่ได้มีแต่คู่เจซีกับอ้ายลีโอเด้อ
เฮาก็ปั่นกระแสกัน เฮาก็ปั่นกระแสกัน
อยากบอกว่าอยู่นี่ก็มีน้าบ่าวน้อย น้าบ่าวสุข
เออ แน่นอนจ้า พี่น้อง
คู่อ้ายลีโอแล้วก็เอื้อยซีเด้อ
จ้า นี่ก็มาจากปากเซคือกันจ้า มาจากไต
มาไกลขนาดนี้ เฮาก็สิให้ไปหดผักแหละเนาะ สิได้ให้ไปเกี่ยวข้าวกับเพิ่น
เออ แม่นสิเพิ่นนะเชิงกันแต่ว่า
ย่างบ่ได้บ่
หีระบมจ้า มาบ่ได้
อย่าเว้าใส่ซองหน่อยๆ เฮาได้จะได้ติดเรื่อง ไปเลยค่ะ ผู้ไฮ่นา เฮาสิพา
เอ้า มันหลายโพดนั่น หดผักตัวปลูกแล้วพุ่น
อันนี้เฮาก็ปลูกแล้วคือกันเด้อ ตัวพี่ก็ปลูกคือกัน
จริงๆ แล้วอันปกติก็บ่ได้ใส่บัวเด้ เพราะว่าเฮายังบ่ได้ใส่สายไดโวเด้ ใส่สายไดโวปั่น แม่นสายฉีด
เพราะว่าทางนี้มันไกลสายยางเนาะ นี่คือหดได้เลย
มันสิบ่ระบมบวมบ่ได้
ไผจะหดมันแหละ
หดแล้ว พุ้นไปหดใกล้ๆ
มันหดแต่มื้อวานแล้วมันคืออันนั้น
ผักบัว
แม่นบ่
เด้ห้อยหดใหม่เด้อนี่
บ่แม่น หดมื้อวานนี่ตอนค่ำๆ มันเลยเป็นแบบนี้
โอ้ บัวแล้วค่ะ เพิ่มแบบนี้ครับ
แบบอย่าหวดแฮงเด้ โอ้ย แล้วคือเลิศแท้ โอ้ ช่วงนี้ผู้บ่าวมาแต่ปากเซหลายเนาะ สิมาแต่ทางสาละวันแต่เจ้าน่ะบอกไอ้สี
ฝากเนื้อฝากตัว
เอาสิ นางสี
คือให้อยู่นำก่อนเลย
พอดีเนาะ
บ่เปียกหลายเนาะ
ที่แรกว่าสิมาตัดเข่าได้นี่
แม่นบ่ เผอิญเฮาผัดเกี่ยว
ที่แรกว่า
คันหัวสิมาของจงเอาให้เกี่ยวให้ตัด
ปอ
เดี๋ยวจักมื้อแล้วเขา
ไฮ่ลุ่มนี่เขาปลูกถั่วดินนะนี่ ปลูกถั่วดินไฮ่ลุ่มนี่
คือบ่เห็นนั่นกองเข่า ก็เอ้ยบ่แม่นยังกองเฟือง
หลังบ้านเด้
เดี๋ยวเฮาสิพาไปชมสวนเฟืองเขาเอาไว้อยู่คอกเนาะ แล้วก็ใส่รถอัดไว้เรียบร้อยจ้า
เขาคนขึ้นมาพ่นอยู่เทิงพี่เนาะ
แม่น บ่ได้ปั่นอยู่ไฮ่นาคือสมัยก่อนนะ
โอ้
ได้อ้ายเหยียบน้ำบ่
น้ำมันเจิ่นมันแห้งจับจับ
ตัวนี้บักหมูแน่นอนนี่
อันนี้บักเขือเขือจ้า
<laughs>
โอ้ย หน้าบ่าวน้อย เจ้าก็ได้
ก็บักหมูนี่เฮ้ย บักเขือเขือ
แม่น หรือว่ามะเขือเทศนี่เด้
บักเขือยาวๆ
บ้านเจ้าเอิ้นหมากหยังเนี่ย มะเขือหยัง
ก็คือกันนั่นล่ะ
บักเล่นหั้นนะ
โอ้ เออ บ้านข้อยเอิ้นบักเด่นเลย
อ๋อ บักเด่นบ่
บักเขือยาวไผสิเคย ตัวนี้แม่นเด้เนาะ
แม่ อันนี้คือที่ใส่ฝุ่นนี่นะ ปลูกแล้วเบิดแล้วเนาะ
ปลูกผักยัง
มีผักชี ผักกาด ผักบั่ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่านานใดเป็นนานใด เพราะว่ามันทันได้ขึ้น
จะปลูกเองเบิดบ่นี่
บ่ แม่ข่อยปลูกจ้ะ
อ๋อ
แต่ว่านี่นะของข่อยปลูกก็คือ
ตื่นมาค่ำมากะสวน
อีแม่เราสิปลูกผักประเภทนี้ แต่ว่าเป็นหมากถั่วหมากแตงข่อยปลูก เราปลูกหมากบ่เป็น
น้ำเบิดเลยนะสาว
ขายบ่ดก
ก็ทันได้ปล่อยน้ำใส่ ที่จริงมันทันได้อิหยังได้ ทันได้ลงที่ ทันได้ลงเอย ได้ลงที่ ที่จริงแล้วทันได้ลง อันลงตัว
ช่างลงตัว
เขาทันได้ใส่ไดใส่หยัง เขาสิเจาะบาดาลโซลาร์เซลล์
ตัวนี้นะปลูกบวบแต่สามสี่คู่เนาะ สามสี่กอง แต่ว่าแถวนี้
พุ้นๆ หดตัวมันใกล้พุ้น นี่
แถวนี้ก็บ่ทันหดบ่
ยังจ้า แถวนี้นะเป็นของคุณยายนะ อำมาลาเราเลยอยากให้หดแถวนี้เป็นของเรา คือเก่งแท้ ถือได้สองข้างเลยอะ ไอริโอเราบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้อเนาะ เรา
พ่อใหญ่ลีโอเด้อ แคปมันเกี่ยวข้าวกอดกอดกันยังงั้น หุ้ย เมื่อยแล้ว
อันนี้หมากพริกจ้ะ อันใดนะ
ข้าวโพด
เราปลูกแล้วบ่หมากข้าวโพด
เขาทันได้ลงเม็ด พี่ มองเขาว่านพี่
เจสีเอาคนเดียว สาววันน่ะเหมาซองเนาะ คักนะเราเฮ็ด
แม่นบ่ โอ้ย เราบ่ว่าดอก เราว่าเฮ็ดเพื่อข่อย
เพื่อสาววันเขาทำได้เสมอ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นนานผักของอำมาลาเด้ เจ้าคือว่าเฮ็ดเพื่อข่อย ฮะ แล้วบ่าวสุก เจ้าคือเป็นคนจังซี่ สรุป
ใช่นานผักเจ้า
หดไปโลด มันไกล
โอ้ แม่นบ่
มันไกล
มันไกล
มันก็ยังสุ่มเบิดเนาะ สุ่มเลยเนาะ
หดแบบยามมื้อแลงน่ะเด้ เฮาหดแบบตอนสิมืดๆนะ เฮาตื่นมายามมื้อเช้าประมาณนี้มันก็สิยังสุ่ม อีกแล้ว
พออยากไปจบซะก็ไปจบแล้วกูเมื่อยเด้ เอา ห่าต้มอันนี้
เออ จับเนี่ยก็บ่ได้ โอ้ย ให้เพิ่งให้พาอาศัยนะเอ้ยเอ้ย
กูจุ่มผ้าลงน้ำนี่
ซื้อมาตั้ง 4-5 หมื่น สิไปหาจุ่มของข่อยบ่ทันได้ทุนได้ฮอนเลย
จุ่มลงน้ำ เอฟซีถ้าตายเด็กน้ำเบิดนี่
โอ้ย เจ้าก็ได้ ข่อยบ่แม่นผัก
โทษที โทษที
ตกใจ
คิดว่าผัก คิดว่าผักกาดกะหล่ำ
ป๊าดโธ่ มันใหญ่แฮงบ่คะนี่นะ งัวก็ได้ลูกพี่น้อง อยู่เทิงพุ้น
ปะ ไปเบิ่งงัวเลยลูกปะ รีบพาบ่าวน้อยไปรีวิว
มันจะบ่ได้กิน
บ่อนเฮาสิพาปลูกเฮือน
แม่นบ่ เฮือนหอของเฮาเนาะ
แม่น ข่อยคูนดินไว้ถ่าเจ้าแล้ว
กว้างอยู่บ่ เขาสิเฮ็ดจัก
กว้าง
ส่ำคฤหาสน์หั่นนะ
คอนโด 12 ชั้นบ่หรือจังได๋
บ่ได้เฮ็ดเฮือนนะ สิเฮ็ดคฤหาสน์
อ๋อ ป้าไปเบิ่งที่ดิน
ไป
เดี๋ยวแม่ข่อยก็เซ็น
บ้า ฉันแบบได้ละเคยทางปากเซ
เจ้าบ่อยากได้ก็ซ่าง เฮาอยากได้
ไปหยังปากเซเอ็นไปหยัง
เจ้าไปเบิ่งแล้วบ่คลิปนะ ข่อยอธิษฐานยังไว้ได้ในเข่งมื้อคืนนะ โอ้ย หน้าบ่าวน้อย พอแล้ว
เบิ่งบ่ทันจบสำนะ
บ่น้อยมา
เบิ่งบ่ทันจบซ้ำ
เมือปะ พอแล้ว ข่อยย้านเจ้าเมื่อยอ้าย บ่แล้ว
อันนี้ผักหยังอยู่แดงๆ นี่นะ
อันใดนะ อุ้ย ผักกาด แม่นบ่วะ
ผักกาดซอม
ซอมล้อมปอมปีก
ผักกาดซอมมันเป็นจั่งใด ผักกาดตดนะบ่ เอิ้นคือกันอยู่บ่ผักกาดตด ผักกาดคิ้วๆ เอิ้นคือกันอยู่บ่
อันนั้นก็ผักกาดแหย่เนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักกาดแหย่
บ้านข้อยเอิ้นผักกาดตด
ผักกาดซอมที่เป็นดอกเหลืองๆ เด้
โอ้ ผักกาดดอกเอิ้น
อ๋อ พอแล้วป้า ป้าเมือ เอาไว้โหดหลายมื้ออ้าย
แม่นบ่
แม่น
อุ้ย เดี๋ยวเอาเฉพาะดีวะ เอาโทรศัพท์แป๊บนึง
ไปเมือนะบ่าวน้อย อุ้ย เราปรุงอันนี้ เดี๋ยวก็
เอาน้องงัวมากินปะ
ป้าสิพามาต้มซั่วน้องงัว
กินอยู่บ่
กิน กินเบิดจ้า เฮือนหลังนี่นะ
กินแต่ในเฮือนนี่นะ เฮือนเขาจะแหล่เขาบ่กิน
เป็นแต่ปลาแหล่
มีเด้อ สัญญาณมีเด้อ นี่
แม่นแถวในต้นอันนั้นละ สัญญาณละเก่าแฮงใด
นี่ๆ สัญญาณเต็มอยู่
ต้นละ
บ้านเพิ่นสัญญาณบ่ค่อยแฮงเนาะ หลัก 9 แต่ว่าหลัก 5 แฮง เขาเป็นคนใส่หลัก 9
จักหาแกเด้ในบ้านนั่น
เห็นอยู่ อันนั้นแหละจ้ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเมือเถียงเนาะ มาเบิ่งน้องงัวหรือว่าบ่อนปลูกเฮือนหอของเฮา
จ้า
ไป จ้าม่วนๆ หน่อยติ จ้าว่าสิ
จ้า
เอ้ย กูด ไป
เขาปลูกได้นี่บ่ แต่ละเทื่อ
แม่น แถวบ้านเขาปลูกนี่ แต่ว่าบ่อนอื่นเขาบ่ฮู้ว่าปลูกจั่งใดนะ
ใช่ เขาปลูกจั่งใด ใช่นี่บ่
เขาปลูก โอ้ย นะ
เขาขุดเดิกแท้
เขาขุดไว้ซื่อๆ ตอนนี้เขากำลังสิอบในมันเนาะ เขาสิเพาะเบี้ยมันก่อนจะเอาลงขุม
โอ้
ให้มันแตกประมาณใบสองใบประมาณนี้
เขาบ่ได้คูนคู่เอาเนาะ
บ้านเป็นหมากแกจะมากิน
บัดเป็นหมาก
ตอนนี้ก็ยังแปนหูแปนตาจักหน่อยจังสิ โอ้โห
โอ้ บัดมันเป็นเบิดคือสิงามเนาะ
ขึ้นเต็มเบิด
ซ้ำสิถ่ายคลิปนะ บอกเขาว่าบัดมันเป็นพร้อมกันเบิดนี่แบบหล่อคือสิคัก เออ บ่อนนี้บักม่วง บ่อนนั้นมัน บ่อนนี้ผัก บ่อนนั้นบักถั่วบักแตงเนาะ อยู่กันหลายคนซ่อยกัน
อ่ะ เถียงนา แม่น
ประตูลาวก็ยังคักเลยนะ แบบระบบแบบเลื่อน
แต่ความจริงก็เฮ็ดประตูเข้าบ้านเนาะ บ้านอยู่ในสวน เป็นเข้าสวนเลย เลิศเลอมากเลยเนาะ ป้าเมือ ออกมาแล้วจ้า แต่สวนนะกะ แต่ว่าบ่าวสุขบ่าวหน๋อยยังกินข้าวเช้าอยู่เนาะ
ข้าวเดียวนึงได๋
เฮาก็เลยมา
ปูลูมาผูกไว้นะ กินข้าวแล้วมันนอน
สิพามาเบิ่งงัวได้ลูกพี่น้อง
ยังนอนบ่ลุก ว่าพ่องัวสิมาดึง บาดมันลุกเพราะว่าออกเลย เอา ว่าแม่หัวสาวย่านมันได้ยากหั่นเด้ บ่ให้กินนมนะ มีแต่ถีบนะ
มันบ่เคย มันเจ็บ ออกมาแต่สวนแล้ว แต่กี้ว่าสิพาเพิ่นขึ้นมาเลาะเนาะ ก็ว่าสิมาเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังกินข้าว ก็ให้เพิ่นกินข้าวพักผ่อนหย่อนใจ เปรียบได้หายใจก่อนพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย ไปเบิ่งอยู่ช่องสาวลอยเด้อเนาะ ก็เลยพาขึ้นมาเบิ่งงัวได้ลูกพี่น้อง ตื่นมาก็พาหดสวนเลย หดเลยนะ หดบ่ได้เบิดได้เพาะ <laughs> นี่ ได้สมาชิกใหม่อีกแล้ว เสือกของคอ เกือบเสร็จบ่ มันเป็นแม่หัวสาวแหละ มันบ่ให้กินนมเด้พี่น้องเนาะ มันบ่เคย มันเจ็บนมนี่แหละเฮ้ย มันเกิดมาแล้วมันอยากหรือบ่งัวนี่เนาะ เออ คนยังคือกินบ่เป็นเนาะ กินทันได้เป็น เสือกของคอเลยเฮ้ย อยู่ซื่อๆแน่ อีปุ้งได้ลูกแล้วจ้า หลังจากที่ผูกมาดนเนาะ แต่ว่าทันได้ได้น้องพี่น้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกแล้ว เมื่อคืนนี้สงสัยคิดนำเขาจนฝันพี่น้อง ฝันว่าบ่าวสุขบ่าวหน๋อยนะเมือมื้อนี้ ว่าตื่นยามมื้อเช้ามาแล้วเมือเลยว่ะ ว่าอยู่บ่ได้ มีเวียกบ่หรืออีหยังนี่แหละ แต่ในฝันน่ะก็จื่อแน่บ่จื่อแน่ ก็ตกใจบักคักเลย ตื่นมายามมื้อเช้าก็ย่างไปเบิ่ง อุ้ย ยังอยู่ว่าซั่น ฝันซื่อๆ <laughs> แล้วก็แต่กี้ว่าคือสิเมือมื้อนี้เนาะ แต่เพิ่นทันได้เมือเนาะ ก็อยู่นำกันก่อน โดนๆ ขึ้นมาหากันเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ซุเพิ่นกำลังกินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิไปทางใดหรือว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังก็โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ อยากกินนม โอ้ย มันบ่แม่นนมได้ลูก อันนั้นน่ะ เอิกแม่เจ้า มึงเนี่ยผู้ ผู้ มันแม่หัวสาว มันบ่เคยได้ลูกเห็นเนาะ มันหยั่นออกอย่างเดียวติ แต่ว่ามันก็เป็นแต่งัวบางโตบ่เพาะ ผู้มึงเนี่ยมันว่ามันกินนมเด้ค่ะเพาะ โอ้ย มันสิฮอดนมแล้วลูก ของแท้อันนั้นน่ะ ลูกได้นะเฮ้ย โอ้ย ดีดบาดนี้สวง เจ็บเลยเด้อ เอาอีพ่อ <laughs> อีพ่อมันสิกินเจ้า นี่ เกิดมาแล้วได้ย่างโลดเนาะ เป็นธรรมชาติของสัตว์ แต่ว่าน้องยังทันได้ออก
บุญยอ บุญยอ ให้ลูกกินนมนะ
ถ้าแม่นหัวสาวนี่น้องมันสิดนแน่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้เองได้ง่ายเนาะ ตอนได้นะถ่ายให้เบิ่งบ่ทันซ้ำ มันนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาคือได้เลยบ่พ่อ อีแม่ก็คิดว่าสิได้ มื้อคืนนี่มันฮ้องเด้ เฮาคิดว่ามันได้แต่มื้อคืน มื้อคืนนี่มันฮ้องโอกโอย น่าสิแม่น
น่า ยาบุญยอ ยาลูก
กำลังอยากกินนม จังใดกะเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้สวรรค์แหน่เด้อพี่น้อง เอ้า
มันกินถีบมันนั่นนั่นแล้ว สูน่ะ
ผัดอยากแพงได้บัดนี้ บ่อยากให้กิน ผัดอยากแพง อีหยังอ้ายกาแฟ เจ้าอย่าเฮ็ดกับข่อย อย่าไปเบิ่งแต่เอื้อยซีกับอ้ายลีโอหลายเด้อพี่น้องเนาะ ข้าวใหม่ปลามันน่ะ กับ
เอา เอา
มาเบิ่งช่องน้อยๆแบบสวรรค์แหน่เด้อเนาะ จังใดกะขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคำแนะนำเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิอยู่กับบ่าวสุขบ่าวหน่อยเบิดมื้อเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวสิขออนุญาตลาไปเลยเด้อเนาะ จังใดกะฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่เนาะ ขอบคุณทุกท่าน <laughs> คือเว้ายากเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ซอยเบิ่งโฆษณาให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้อง ไปแล้ว สบายดีเด้อ นี่ เฝ้าน้องงัวบัดนี้พี่น้องเนาะ อาจสิได้ต้มซั่วบ่าวน้อยกิน
ตำ ตำ ตำเขาว่ะ
ถ่าให้มันออกก่อน